พี่น้องมาเบิ่งเด้อฟาดเขาเด้อโอ้ยขึ้นหอดข้าวเป็นสาวเด้มักผู้บ่าวนำพร้อมเด้อพี่น้องพากันมาฟาดเขาได้อเนาะต้มไก่ก็คักอยู่ได้มาเด้อพี่น้องเด้อมาหาฟาดเขาซอยกันเด้ออยู่เฮือนเมียเป้เฮาเด้อเฮ้ยขึ้นหอดข้าวเป็นสาวเด้สาวสิบห้าสิบหกเฮ้ยแม่นมันม่วนได้พี่น้องสั่งแต่มันแจงไว้เด้เออถ้าได้ฟาดกับผู้บ่าวนี่มีตี้ผอแม่นน้อง มันก็บ่คักปานใดถ้าแม่นได้ฟาดกับผู้บ่าวนี่สิม่วนสั่งแต่มันสิแล้วไว้แล้วนี่ นี่เพราะว่ากับหนองมันละบ่เป็นไดดอกพี่น้องเอ้ย
หาเบิ่งยากเด้อพี่น้องสมัยนี้ฟาดข้าว
มาเบิ่งมาเบิ่งหายใจทั้งปากแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้มันก็ห้าสิบสิสิได้สิได้รับเงินเดือนแล้วเด้อสิได้รับเงินเดือนล่ะ
แรงยังมีอยู่
นี่ก็เพราะปานนั่นละบ่เป็นไรแห้งก็ได้
ข้าวจักมัดนี่
ว้ายเขาสามร้อยสี่ร้อยแน่นี่
โอ้
หุ่นเต็มรถแล้วเบิ่งที่เฟื่องหุ่นฟาดไปพุ่น
โอ
ที่แล้วล่ะ
้
สิแล้วแล้วได้นี่ว้ายถ้ามันคือข้าวสมัยแต่กี้มันแหลวไหวโพดแล้วซ้ำนี่
โอ้คือสิเก่ง
อยากให้มีจักพัดนี่แหละ
ตีแต่มันน้อยวะ
ตีแต่มันหน่อยได้นี่ถ้ามันคือข้าวสมัยแต่กี้อีหยังแม่มึงข่อยอีหยังข่อยกำลังเหตุการณ์อยู่นี่ แม่มึงข่อยเฮ็ดอีหยังจะบ่เคยเห็นคนฝากเขา
บ่เคยเห็นคนงามบ่
บ่บ่เคยเห็นคนฝากเขาฮะมาเบิ่งเด้อพี่น้องมาเบิ่งเด้อมาซอยกันซอยกันหาเบิ่งยากได้
หาเบิ่งยากหาเบิ่งยากพี่น้อง
เอาแต่รถเกี่ยวพี่น้องอืมมวนอยู่ได้เห็นว่าจะสีก็ดี โอ้ยอย่าฝาดกับผู้บ่าวเด้บาดนี้สิม่วนกว่านี้อยู่มันสิบ่เมื่อยปานใดผู้ใดเป็นผู้บ่าวก็มาเด้อ
โอ้ยเฮ็ดเวียกเขาบ่มาดอกเฮ้ย ถ้าเอิ้นมากินเขาสิมาอยู่
โอ้ยก็เขาอยากมาอยู่บ่จักเว้ย
เนาะ
อ้ออันนี้ละฟาดไปกับหนองเว้ยบ่ปานใด
กันนี้เห็นเบียร์ตังอยู่เขาสิมาบ่จ๊ะ
บ่บ่มาคือเก่าหั่นล่ะพ่อเลยพ่อละเอาไว้คิดสัน
วิ วิถีชาวนาแบบจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องสมัยก่อนแฮ่งคักเด้อค่ะพี่น้องแต่ว่าม่วน สมัยนี้มันบ่ม่วนค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวนี่ฮะมันบ่มวนใจฝนฝนก็มาเห็ดมัน <laughs> เพียงกลางขานี่ฝน
เปียกอีเหล่อยู่ค่ะพี่น้อง
ฝนเหตุเปียกเอเล่
โอเคค่ะเดี๋ยวพ้อกันคลิปใหม่ค่ะ